จะภิกขูนมนุปปทินนังตุมเห
ใช่ ได้จ้าโอ้ยกล้องสวยมาก
หิปุญญาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เพียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสาม โอเค
อ่ะแล้วพี่ เข้าไป
เออเดี๋ยวก่อน
ต้องเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวก่อน
เพิ่มเก้าอี้หน่อย
หนึ่งสองสาม ได้
แล้วก็ พร้อมนะครับโอเคหนึ่งสองสาม อีกนะครับหนึ่งสองสามโอเค
เดี๋ยวคืนนี้หนูส่งให้ใหม่